กินสิ
สวัสดีครับพบกับผมครับลุงกิจครับ ในช่อง คนเดียวก็เที่ยวได้ครับวันนี้เขาครัวเฮ็ดอาหารครับ ได้เมนูปลาดุกมาคือเก่าพี่น้องมื้อนี้จะกินแกงป่า ก็เลยจัดเป็นเมนูแกงป่าปลาดุกครับ เครื่องเทศของเราก็มาเบิ่งกันพี่น้องว่า มีอย่างแน่ชิ้นแรกก็มีครับปลาดุกครับ วัตถุดิบ หลักๆของเราต้องมีปลาดุกฮะปลาเป็ดปลาดุกต้องมีปลาดุกหั่นเรียบร้อยแล้วครับ ประมาณครึ่งโลเนาะ ปลาดุกต้อง กินยังไงจังน้อยพี่น้อง นอกจากนั้นก็มีพริกแกงครับพริกแกงตำผสมเนาะมีพริกแกงสำเร็จแล้วก็เอาตำผสม เพื่อที่จะได้สีสันให้ งามขึ้นเนาะ นอกจากนั้นก็มีถั่วฝักยาวครับพี่น้องถั่วฝักยาวแล้วก็ มะเขือ แล้วก็พริก ข่าตะไคร้ใบมะกรูดครับเครื่องต้มยำทั่วไปเนี่ยอันนี้ก็เป็น เพิ่มความหอมแล้วก็เผ็ดร้อนมานิดนึงกับใบกะเพราครับเป็นกะเพราก้านแดงนะกะเพราปลาเพื่อน กับ กระชายขาดไม่ได้ครับแกงปลาต้องมีกระชายครับเพิ่มความหอมนะดับกลิ่นคาวเนาะโอเคพี่น้องพาไปเบิ่งขั้นตอนการเทศกันเลย
คือผัดพริกให้มันหอมค่ะ ผัดพริก
ผัดพริกกันพี่น้องผัดพริกมาผัดให้มันหอม พวกผัดกับขัวใส่น้ำเปล่าก็ได้ครับแล้วแต่บางคนก็ใส่น้ำมัน
บ่ต้องใส่น้ำมันเพราะว่ามี
แต่อันนี้ใส่เป็นน้ำเพราะติดกระทะเนี่ยเพราะกระทะว่าใหม่เนาะ เพราะไอ้พริกมันมี กลิ่นหอมเนาะ สูตรนี้ทำอร่อยแน่ครับ
ใส่หลายดอกเนาะ
โอเคครับหลังจากที่พริกเขา ล้วนไปนิดนึงแล้วก็เพิ่มน้ำให้น้ำเดือด ขั้นตอนต่อไปครับ โอเคครับตั้งน้ำ เริ่มติดเดือดแล้วก็ใส่เกลือไปก่อนครับเกลือนี้เป็นหลักเลยครับ พอใส่เกลือจางแป้งแรงเลยนะ
รอมันเดือดก็ใส่ปลาดุก แต่นี่ใส่สุดท้าย
สำคัญครับเครื่องต้มยำฮะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดพี่น้อง
ต้องแกง ไอ้ใบมะกรูดไว้ใส่สุดท้าย
ใส่เหมือนหอมเดือดแล้ว
ไม่ใช่โรยหน้า
หม้อเดือดแล้วพี่น้องหม้อเดือดเราใส่ปลาดุกไปเลย แล้วก็ตักทีละชิ้นไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบทีละชิ้น ทำกับข้าวให้อร่อยต้องใจเย็นครับ ค่อยไปตามขั้นตอน น้ำมันจะเยอะสักนิดนึง
อย่าไปค้นเลยข้าว
คนข้าวเดียวหมดครับไม่ต้องคน ปิดฝาไว้เลยครับโอเคครับปลาลงไปได้พักหนึ่งก็เกือบจะสุกแล้วก็ เติมผักที่เราจะเตรียมไว้แล้วครับมะเขือพี่น้อง เนี่ยมะเขือมันจะสุกยากนิดนึงอะไรสุกยากแล้วก็ใส่ไปก่อนนะครับ ตอนนี้จังไงฮะ หิวเข่าแต่แล้วก็เลยฝ่อหั่นปวดปวดมันจะใส่เป็นหน่วยนะ สีสัน
เดี๋ยวจังนั้นก็เนาะใส่ถั่ว
น่ากินมากพี่น้อง
เดี๋ยวจังน้อยให้มันเดือด
โอเคต่อไปใส่ถั่วลงไปพี่น้อง ถั่วฝักยาว
ลายไปป่ะ สนิทเนาะ
แค่นั้นนะจะหลายคนครับ
ด้วยน้ำปลา
ปรุงรสได้เลยครับพี่น้องครับ
ยังไม่ชูรสนี่
น้ำตาลทรายครับ
ผงนัวใช่ไหม
ผงนัวขาดไม่ได้
นัวนิดนึงเนาะ ผงนัว ตามด้วยกระชาย
กระชายครับขาดไม่ได้ครับ
พริกหวาน
พริกหวานครับมีก็ใส่
คือ บ่สีแดง
สีแดงห้วยหนา พริกนิ้วเผ็ดครับพี่น้อง
หยวก
กินกับข้าวสวย โอเคพี่น้องสุดยอดนี่ต้มมาผักหนึ่งละ ร้อยเขียสุกกว่านี้จะน้อยพี่น้องเขียสดอยู่ สีสัน เป็นเมนู กับข้าวก็ได้กับแก้มก็ดีครับแก้มเบียร์แก้มเราเนี่ยก็สุดเท่านั้น นะ กินกับข้าว สวยฮ้อนๆนะขั้นตอนต่อไปครับใส่ ใบมะกรูดผิวมะกรูดครับเพิ่มความหอมไปอีกครับใบ กะเพราครับเพิ่มความสะใจความแสบร้อนความหอม เครื่องจะไรนะครับพอดูคุณกิน ข้าวแห้งแล้วก็ต้องใส่เครื่องเทศหลายอย่างนะ นี่สไตล์แกงป่าครับ หอมไป3บ้าน8บ้านครับ
ปิดแล้ว
เรียบร้อยก็ปิดจัดทันทีครับขั้นตอนสุดท้ายนะพี่น้องเลย เอามาซิมน้ำกันเนาะ ขั้นตอนตักใส่ชามครับพร้อมเสิร์ฟ ปลาดุกกินยังไงพี่น้องเอ้ยหอมครับ หอมกะเพรา ไม่ต้องเยอะ น้ำเยอะๆเลย คนมักกินเหล้าครับเป็นแจงปลาเขาอีกกับแก้มนะพี่น้องสำหรับเขาบ่กินเหล้ากินยาเป็นกับข้าวไป มากินข้าวแลงแล้วกันพี่น้อง แกงป่าปลาดุก
เผ็ด
เผ็ดดิ
เรียงเผ็ดเนาะ
ซิมให้พี่น้องเบิ่งจักคำสองคำเนาะ ข้าวสวย ซิมปลาดุกก้อนเลยพี่น้อง ที่กินก็ต้องมีแก้วมัน แกงทั่วไปเนาะแกงป่ามันก็ต้องรสจัดนิดนึงมันก็ต้องใส่แก้ว
มา ไม่ใช่ไหม
มันอยาก จับกินดูสิล่ะ อ่ะพี่น้องแซ่บๆเหมือนกัน เย็นมากสุดยอดเลย ว่าจะตั้งกล้องกินก็อยากให้พี่น้องเห็นใกล้ๆเนาะ ก็เลย ภาพบัดนี้สิ เงินกระงักให้ได้พี่น้อง สุดยอดเลย
มันหอมกระต่าย
ผมก็ใช้หอมเครื่องเทศ
บางคนก็ประจำ จุกหมด
มื่อไปแล้วพี่น้อง เพื่อเด็กน้อยกินน้ำ เด็กน้อยกินบ่เป็นหรอกของจ้ะ
ต้องกินแล้ว สดน้ำเผ็ดอ่ะ
กินน้ำมือจะคำเลยกับพ่ออะไรพี่น้อง ไม่ได้กินน้ำมือหลายดอก อร่อยอยู่ คำนึงปลาดุก ได้กันนะ นี่ กินแต่โต ตักน้ำมาห้าเท่า ฝากพี่น้องครับ นะยำผักข้าว ไปลองกินครับลองเฮ็ดกินครับเมนูอาหารป่าเนาะ ก็ยังมีหลายคลิปรอพี่น้องอยู่ครับกำลังที่สร้างสรรค์ผลงาน ดีๆไปเรื่อยครับกำลังปรับปรุงประสิทธิภาพการตัดต่อ การว่าการจาหรือว่า เมนูที่เราจะรังสรรค์ต่อไปเนี่ยครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ ในช่อง คนเดียวก็เที่ยวได้ครับ